ขายที่ดินติดแม่น้ำพระปรงนะครับ พื้นที่อยู่ในเขตชุมชนในหมู่บ้าน ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต สวัสดีครับ ผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรีนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ที่ดินปราจีนนะครับผมเป็นที่ดินปราจีนบุรี แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับผมทั้งสระแก้วนครนายกนะครับผมสังเซาก็มีบางแปลงนะครับ ครับวันนี้นะครับผมเช่นเคยเลยนะครับผมพาลูกค้ามาชมพื้นที่แปลงที่จะขายกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าสวยมากๆนะครับ เป็นพื้นที่ในเขตของตำบลย่านรีนะผมแปลงนี้ตำบลย่านรีอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เป็นพื้นที่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังของเราติดแม่น้ำนะผมเป็นคลองพระปรงนะครับ ซึ่งคลองพระปรงก็เป็นคลองที่เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำปราจีนแม่น้ำบางปะกงนะครับ เดี๋ยวผมให้ลูกค้ารับชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับครับเชิญรับชมครับ ครับก็เดี๋ยวมาชมพื้นที่ด้านหน้ากันก่อนดีกว่านะครับผมพื้นที่ด้านหน้าของเราแปลงนี้จะติดกับถนนคอนกรีตเลยนะครับผมเป็นถนนคอนกรีตในหมู่บ้านนะครับ ที่เราอยู่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านนะครับผมที่ดินของเรามีเนื้อที่1งานนะครับผม1งานกับอีก98ตารางวานะครับก็ตีไป2งานเลยแล้วกันนะครับ พื้นที่แล้วก็มีที่งอกเพิ่มอีกน่าจะ เกือบ2งานเช่นกันนะครับผมพื้นที่งอกเยอะมากๆนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าแปลงของเรานะครับผมติดถนนคอนกรีต มีหลักเขตระบุชัดเจนนะครับซ้ายมือหันหน้าเข้าที่นะครับผมนี่นะครับผมเราก็จะมีหลักเขตตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าแปลงนะครับผมนี่นะครับ ด้านหน้าก็จะ ซ้ายขวาเราติดกับบ้านเลยนะครับผม มีบ้านทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งทางนี้ด้านขวามือนะผมก็จะติดกับบ้านหลังนี้เลยนะครับ นี่นะผมตรงนี้บริเวณด้านหน้าแปลงของเรานะครับติดถนนคอนกรีตนะครับน้ำประปาไฟฟ้ามีพร้อมนะครับผมเสาไฟฟ้าด้านหน้าที่นะครับ น้ำประปาก็มีด้านหน้าที่เลยนะครับ พื้นที่ของเราเคลียร์ลิงให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับ ด้านหน้านะครับผมหน้ากว้างติดถนนคอนกรีต น่าจะอยู่ราวๆประมาณ น่าจะเกือบ10กว่าเมตรนะครับผม14-15 เมตรได้เลยนะครับนี่นะครับพื้นที่ของเราก็ ล้อมรั้วลวดหนามนะครับผมนี่นะครับ ตรงนี้เขาล้อมรั้วลวดหนามไว้แล้วก็ฝั่งทางโน้นก็จะมีเสาปูนเสาหลักเขตหลักหมุดชัดเจนหมดเลยนะผมที่แปลงนี้ เคลียร์ลิงไว้ให้สวยๆแบบนี้นะครับ ไปดูด้านหลังพื้นที่กันนะผม ด้านหลังติดคลองพระปรงนะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับผมที่แปลงนี้ที่ดิน เนื้อที่เกือบ2งานนะครับ เรามีที่งอกอีกน่าจะเกือบ2งานเช่นกันนะครับ รวมๆก็เกือบไร่เลยนะครับผมที่แปลงนี้นะครับ นี่นะครับ ฝั่งทางนี้นะผมก็น่าจะถึงตรงนี้เลยนะครับมีเสาปูนปักอยู่นะครับ มีเสาปูนเสาไม้ปักไว้ให้นะครับแล้วก็ ฝั่งทางนี้ก็เช่นกันนะครับพื้นที่เราก็จะถึงประมาณตรงนี้นะครับ ฝั่งทางนู้นเป็นที่งอกนะครับผมนะ นี่นะครับเราก็จะถึงตรงนี้เลยนะครับก็จะถึงเสา ปูนเสา รั้วลวดหนามของพื้นที่แปลงด้านหลังนี่นะครับผม ตรงนี้นะครับผมเป็นพื้นที่ด้านงอก เป็นพื้นที่งอกนะผมพื้นที่ของแม่น้ำนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็อย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับเกือบ2งานได้เลยนะครับผมพื้นที่งอกเยอะมากๆนะครับ ฝั่งด้านหลังนะครับผมตรงนี้เราติดกับคลองพระปรงนะครับผม นี่นะครับสวยๆเลยนะครับผมที่แปลงนี้ สวยมากนะครับเป็นพื้นที่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านนะครับ นี่นะครับผมอากาศดี ร่มรื่นนะครับแล้วก็ ติดริมแม่น้ำเย็นสบายๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมน่าจะเกือบๆ20 เมตรได้เลยนะครับผมฝั่ง ด้านที่ติดกับคลองพระปรงนะครับติดกับแม่น้ำนะครับ แม่น้ำก็เป็นแม่น้ำใหญ่เลยนะครับ ขนาดนะครับน่าจะประมาณ 50-60 เมตรนะครับผมขนาดของแม่น้ำนะครับถือว่ากว้างเลยนะครับเป็นแม่น้ำใหญ่แม่น้ำสายใหญ่สายหนึ่งนะครับผมที่ไหลไปสู่แม่น้ำ แม่น้ำบางปะกงแม่น้ำปราจีนบุรีนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเลยนะครับผมที่แปลงนี้น้ำประปาไฟฟ้าเรามีให้พร้อมเลยนะครับพื้นที่ก็เคลียร์ลิงไว้ให้สวยๆเลยนะครับ ก็จะสูงกว่า แม่น้ำเยอะเลยนะผมพื้นที่ตรงนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะผมก็มาดูราคากันที่ดินแปลงนี้ที่ดินเนื้อที่1งานกับอีก98ตารางนะครับผม98ตารางวานะครับ ก็เกือบ2งานพื้นที่ของเราขายอยู่ที่ ยกแปลงเลยนะผมขายอยู่ที่ 550,000 บาทนะครับ แปลงนี้ราคานี้เราก็รวมโอนเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับผมพื้นที่ เคลียร์ลิงอะไรให้เรียบร้อยหมด แล้วก็เป็นพื้นที่ในชุมชนในหมู่บ้าน เข้ามาจาก ถนนเส้นหลักเส้น304ก็ไม่ไกลนะครับผมประมาณ 7-8 กิโลนะครับผมพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านสวยๆเลยนะครับ ใกล้ตลาดขุนวิชัยนะผมตลาดขุนวิชัยก็อยู่ราวๆประมาณ 7-8 กิโลนะผมโรงพยาบาลกบินทร์บุรีก็อยู่ราวๆประมาณ 10 กิโลได้นะครับผมประมาณนี้นะครับการเดินทางก็สะดวกนะผมเป็นถนนลาดยางถนนคอนกรีตเข้ามานะครับตลอดเส้นทางเลยนะครับสวยๆเลยนะผมก็ถ้าสนใจนะผมถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับผมที่เบอร์066นะครับ1565963นะครับ แล้วก็อีกเบอร์คือ064นะครับ9469789พัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรีนะครับสำหรับวันนี้นะผม ก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่นะผมใน คลิปต่อไปในแปลงต่อๆไปนะครับยังไงก็ฝากพิจารณาซื้อขายที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับผมครับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ